สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่องแมวจอนอนกระบี่ ส่วนใหญ่และชีวิตประจำวันของไมค์ก็จะเพ้นกระเป๋าค่ะ ช่วงนี้คือต้องรีบส่งงานกระเป๋าทั้งหมด 14 ใบให้หมดแต่ว่ายังทำไม่เสร็จนะคะ ก็จะมีเพียงได้เพียง 10 ใบค่ะ ก็ตั้งใจว่าจะส่งวันนี้ แต่สมุดส่งรายชื่อส่งงานก็ไม่รู้อยู่ไหนนะคะ นี่ สำหรับท่านใดที่ต้องการอุดหนุนกระเป๋าหมวกเสื้อ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ LINE ID nubtong656565 ค่ะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มาจะขึ้นไว้ให้นะคะ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยอุดหนุนกระเป๋า หมวก แล้วก็เสื้อด้วยนะคะ สำหรับเสื้อคอยหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจเสมอมาค่ะ สวัสดีค่ะ